สวัสดีครับ รายการศึก ONE ลุมพินีสัปดาห์ที่ 84 นะครับมีทัศนะดังนี้ไปลุยกันเลยดีกว่านะครับชอบเหมือนกันตามไปคู่หนึ่งปั้มจับล็อกครับไปถามครูเบสมาละ เขาชอบญี่ปุ่นนะครับ คู่2 MMA นะฮะผมก็ไปถามครูเบสมาละ ชอบ อะไรเนี่ยมาวินอะฟิลิปปินส์ปะหรืออะไรนี่แหละนะครับเอามาวินแล้วกันนะครับนี่คือ2คู่แรกนะครับที่ สายรายงานมา คู่3ครับยางดำกลับมาแล้วครับเจอกับดาวรุ่งจากลาวนะครับก้องโพชัยนะครับไปดูคลิปนะก็ถือว่าใช้ได้ระดับหนึ่งนะครับแต่ว่าถ้าเกิดเทียบกับยางดำแล้วเนี่ยก็ยังดูเป็นรองยางดำนะครับฉะนั้นวันนี้ถึงเวลาที่ยางดำจะแจ้งเกิดละนะครับต่อยมา4ไฟไม่ชนะเลยในวันนะถึงเวลาที่ยางดำจะแจ้งเกิดละวันนี้จัดไปที่ยางดำนะครับ คู่4นี่คู่ขี้เลยนะซ่อนลักเจอกับยูกินะครับซ่อนลักช่วงหลังดีขึ้นเยอะนะครับร่างกายดีหมัดอันตรายส่วนยูกิคนนี้เคยมาน็อก ไอ้เจ้าเพชรสีหมอกพีเคสัญชัยนะครับหมัดอันตรายถือว่าเป็นดาวรุ่งที่น่าจับตามองของญี่ปุ่นเลยนะครับ คู่ขี้แต่ว่ายังชอบยูกินะผมว่าหมัดคมดีชอบยูกิเอียงเอียงยูกิแล้วกันนะครับ โอมากินเต้กับเอมุยคู่นี้ก็น่าจะเดือดโอมานี่บูแหลกนะครับส่วนเอมุยเนี่ยไฟที่แล้วเนี่ย โอมาก่อนโอมาไฟที่แล้วได้โบนัสด้วยนะครับน็อกเพชรสัญชัยเอ็มยูเดน ก็สู้ดีนะครับ ส่วนเอมุยไฟที่แล้วต่อญี่ปุ่นนะโดนนับก่อนกลับมาชนะน็อกนะครับหมัดคมมากหมัดซ้าย คืออาวุธโดยรวมเนี่ยผมว่าเอมุยดีกว่านะ คือมันต่อยคมดีหมัดส่วนโอมาเนี่ยจะแบบอุตลุด คือมีทุกอย่างแต่ว่าอาจจะหลวมๆหน่อยผมว่ามีโอกาสโดนหมัดซ้ายของเอมุยนะเป็นรองหน้ารองเอมุยจากเมียนมานะครับ พาแฮมกับจอร์ดนะครับโอเลทแพงมากก็ชอบพาแฮมนะเลทแพงไปหน่อยนะครับดูเอาแล้วกัน เดชพิชัยโคจสิทธิ์นะครับล่าสุดเพิ่งชกกันมาที่กลุ่มพลังใหม่โคจสิทธิ์ชนะแต่ว่าเป็นการต่อยแบบ5ยกนะวันนี้3ยกมาดูว่าจะเป็นยังไงนะครับ แต่ว่าผมดูลูกแข็งแรงธาตุทรหดเนี่ยคือถ้าเกิดโคจสิทธิ์เดินอัดเดินชนตั้งแต่ต้นเกมนะ อย่าช้านะมีทุกอย่างเตะต่อยศอกเตะต่อยศอกเข่ามีทุกอย่างเนี่ยผมว่าลูกเบียดลูกสุดสีลูกแข็งแรงเนี่ยดูโคจสิทธิ์ดีกว่าเดชพิชัยนะครับน่าจะแพ้ลูกเนี่ยลูกเสียดสีอ่ะ ชอบโคจสิทธิ์หรือว่าเจ้าหยกทองปิ่นสินชัยนะครับ สิงห์ดำกับแอนตี้นะครับเขาบอกเป็น มวย เขาบอกเก่งจากยูเครนนะครับระยะหลังไปต่อยอยู่กัมพูชาน็อกกัมพูชามา2ไฟต์มั้งหมัดใช้ได้แต่อาวุธอย่างอื่นไม่เท่าไหร่ ผมว่าถ้าเกิดสิงห์ดำไม่แลกไม่บวกนะดักเตะเอานะแข้งซ้ายหนักๆเนี่ยเตะหวดเข้าไปก็ยังเชื่อว่าสิงห์ดำน่าจะผ่านได้ ชอบสิงห์ดำนะครับ แล้วก็ทัพทิมทองมาลือโลกครับ ถือว่าเป็นคู่มวยที่ศิษย์สำนักเดียวกันเคยอยู่ด้วยกันมาก่อนสมัยเด็กๆนะครับวันนี้เลทเปิดทัพทีมทองต่อเนี่ย ผมว่าน่าลองบรรลือโลกนะใจพี่ใจน้องอะลูกหนักไม่เป็นรองนะครับซ้ายแม่นๆหนักๆแรงๆ ซ้อมสอเดชพันธ์ด้วยชอบบรรลือโลกนะครับ น่ารองซันเดย์เพชรแสนคมครับชอบซันเดย์3ยกเนี่ยน่าจะเข้าทางไฟที่แล้วต่อยกัน5ยกก็ชนะมานะ ซันเดย์ระยะหลังนี่เขามีลูกคนที่3กำลังจะคลอดเขาตั้งใจมากนะครับจัดไปที่ซันเดย์นะฮะบูแหลกอึดถึกทนกว่าซาเวียพลังบุญนี้ก็เพิ่งชกกันมาแบบ5ยกต่อย5ยกเนี่ยพลังบุญชนะขาดแบบสู้ไม่ได้เลยนะ แต่พอเป็น3ยกนวมเล็กเนี่ย ผมว่ามันจะเข้าทางซาเวียนะครับหลักเหลี่ยมมันไม่มีคะแนนนะพลังบุญนะ ซาเวียมันบูแหลกดีชอบซาเวียครับ แล้วก็ก้องศึกเมืองไทยครับโอ้โหคู่นี้คู่ขี้เลยอะนะครับเลือกยากเหมือนกันนะเนี่ย คือเมืองไทยไฟเนื้อตัวดีกว่า ทุกไฟเลยนะ ผมว่า คือถ้าเกิดก้องศึกเนี่ยไฟที่แล้วเขาโดนด่าเยอะนะไฟที่ต่อยกับยอดเหล็กเพชรอะถ้าเกิดต่อยเหมือนเดิมเนี่ย ถ้าจะไปถอยหนีผมว่าน่าจะโดนด่าเยอะไฟนี้อาจจะมาแลก พอมาแลกมาบวกเนี่ยผมมันจะเข้าทางเมืองไทยหรือเปล่าอันนี้คิดเอาเองนะ ผมว่าเมืองไทยมันมีศอกมีลูกอันตรายเยอะกว่า นะครับเอียงเมืองไทยแล้วกันนะครับแต่คู่ขี้จริงๆนะเพราะว่าความสดอะไรต่างๆมันอยู่ที่ก้องศึกแต่เมืองไทยมันได้ลูกบูลูกสู้ลูกหัวใจนะครับเอาเป็นว่าโยนหัวก้อยชอบไปที่เมืองไทยนะครับอ่ะตามนี้แล้วกันนะครับคู่แรกชอบเซละคู่2มาวินยางดำยูกิ เอมุยพาแฮมโคจสิทธิ์สิงห์ดำบรรลือโลกซันเดย์ซาเวียและก็เมืองไทย3ตัวตรงของผมนะครับ3ตัวตรงของผมชอบยางดำนะครับ ชอบยางดำชอบ สิงห์ดำแล้วก็ซันเดย์ ยางดำ สิงห์ดำซันเดย์นะครับประมาณนี้ครับรวยๆเฮงๆทุกท่านสวัสดีครับ